การนำเสนอครั้งที่ 1 เราได้นำเสนอเกี่ยวกับรายละเอียดเคมีย่อส่วน เคมีย่อส่วนที่พวกเราเลือกนำมาทดลองเกี่ยวกับการคัดกรองน้ำมันที่ใช้แล้วในครัวเรือน ซึ่งรายละเอียดอื่นๆจะอยู่ในรูปถัดไปจากวิดีโอนี้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เตรียม 1. นำกากใยที่เตรียมไว้มาบรรจุในผ้าให้เรียบร้อย 2. นำสำลีมาใส่ทับกากใยพืช 3. นำถ่านใส่ลงไปเป็นชั้นที่ 3 4. จากนั้นใส่ทรายเป็นชั้นที่ 4 5. ใส่ก้อนหินชั้นบนสุด ขั้นตอนการทดลองครั้งที่ 1 1. นำกากใยพืช สำลี ทราย ถ่าน และหินมาใส่ในขวดที่เตรียมไว้ 2. นำน้ำมันที่เหลือใช้จากครัวเรือนมาผสมกับน้ำ 3. เทน้ำมันที่ผสมกับน้ำลงไปในขวดที่บรรจุวัสดุพร้อมแล้ว 4. รอดูว่าผลลัพธ์ขวดไหนคัดกรองได้มากกว่า จากการทดลองครั้งที่ 1 กลุ่มของพวกเราได้ตัดวัสดุ 1 อย่างออกไปคือสำลี แล้วนำวัสดุมาบรรจุในผ้าที่ใช้แล้วอย่างละ 1 ผืน แล้วนำมาผูกปิด และได้เปลี่ยนขนาดขวดที่ใช้ทดลองให้เล็กลงค่ะ ขั้นตอนการทดลองครั้งที่ 2 1. นำกากใยพืช ทราย ถ่าน และหิน มาใส่ในขวดที่เตรียมไว้ 2. นำน้ำมันที่เหลือใช้จากครัวเรือนมาผสมกับน้ำ 450 ml 3. เทน้ำมันที่ผสมกับน้ำลงไปในขวดที่บรรจุวัสดุพร้อมแล้ว 4. รอดูผลลัพธ์ว่าขวดไหนคัดกรองน้ำมันได้มากกว่า อย่างไรบ้างเมื่อได้ทำชุดทดลองนี้คะ
รู้สึกตื่นเต้นมากครับ
จุดเด่นของชุดทดลองนี้คืออะไรคะ
เราสามารถรู้ว่าขุยมะพร้าวดูดซับได้ดีกว่ากากใยอื่นๆค่ะ
จุดปรับปรุงการทดลองนี้มีอะไรบ้างคะ
ไม่มีครับ
มีข้อเสนอแนะอะไรไหมคะ
ควรมีถุงมือในการทดลองด้วยค่ะ